ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสี่ แล้วนะคะ ของร้านนัดพระเครื่องนะ มาชมพระบูชาองค์แรกกันก่อนค่ะ ช่องทางติดต่อแม่ค้านะคะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า ค่ะ แต่ถ้าติดต่อผ่านช่องทาง Facebook นะคะ พิมพ์คำว่าพี่ภูค่ะ พี่ภูแสนดีนะคะ จะขึ้นโปรไฟล์แม่ค้าชัดเจนเลยค่ะ นะคะ พี่ท่านใดชอบพระองค์ไหน ทักช่องทางไหน ทักได้ทั้งหมดนะคะ สามช่องทางค่ะ มีระบบเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ระบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทสำหรับพระปกตินะคะ ถ้าเป็นพระบูชาบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทค่ะ ถ้าชมและชอบทักแม่ค้ามาแล้วต่อรองราคากันได้นะคะพี่ขา พี่ที่สั่งของระบบเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่รบกวนพี่รับของตามระยะเวลาที่ไปรษณีย์โทรหาพี่ด้วยนะคะพี่ เพราะทางร้านนะคะเสียค่าจัดส่งไปแล้ว พี่ไม่รับของตีกลับมาทำให้เสียเครดิตนะคะพี่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมพระองค์แรกกันก่อนนะคะพี่ขา พระอุปคุตค่ะ หน้าตักห้านิ้วค่ะ พระอุปคุตนะคะพี่ อุปคุตแบบนี้เลยค่ะ หน้าตักห้านิ้วนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ โทษนะคะ ค่ะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะพี่ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ เนื้อออกทองดอกบวบอะค่ะพี่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เนื้อแบบนี้นะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังองค์พระนะ ส่วนนี่เป็นด้านข้างค่ะ แม่ค้านะคะจะทิ้งเบอร์ไว้แล้วก็ ไอ ดี ติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะพี่ สังเกตนะคะ นี่เป็นใต้ ใต้ฐานองค์พระจะ จะเป็นก้นแบบนี้นะคะ ที่แม่ค้าจับให้ดูอย่างนี้เลยค่ะ ทางร้านจะแพ็คสินค้าอย่างดีนะคะพี่ค่ะ อุปคุตองค์นี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อย บาท ถ้าเป็นระบบโอนนะคะพี่ เราส่งฟรีค่ะ ทางร้านจะส่งของกับไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะคะพี่ค่ะ ไปรษณีย์ไทยนะคะ พี่จะให้พี่ดูสินค้าได้ก่อนนะคะพี่ เขาจะโทรหาแม่ค้านะคะพี่ค่ะ ต่อไปค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะพี่ ห้านิ้วค่ะ อย่างนี้เลย เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ปีหนึ่งห้าค่ะพี่ค่ะ ปีหนึ่งห้านะคะ ค่ะ ปีหนึ่งห้า บางคลานค่ะ จังหวัดพิจิตรนะคะพี่ นี่ค่ะ ด้านข้างพระจะเป็นแบบนี้ หน้าตักห้านิ้วค่ะ ตั้งหิ้งตั้งพานแล้วแต่พี่สะดวกนะคะพี่ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่จ้ะ อันนี้ด้านข้าง เดี๋ยวมาชมใต้ฐานองค์พระ ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่นี่ค่ะ ก้นดินไทยแบบนี้เลยนะคะพี่ พี่ชมพี่ชอบพี่ทักแม่ค้าได้ สำหรับหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะ ตั้งหิ้งบูชานะคะพี่ สองพัน บาทค่ะ ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อย บาทค่ะ สำหรับพระบูชานะคะ พี่ทางร้านจะแพ็คอย่างดีนะคะ พี่ไม่ต้องกลัวสินค้าจะเสียหายนะคะ พี่ทางร้านแพ็คอย่างดี มาชมพระองค์เล็กๆขนาดปกติค่ะ องค์แรกนะคะเป็น เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่เก่าๆแบบนี้เลย มีจานของหลวงปู่โต๊ะแบบนี้นะคะพี่ เก้าร้อย บาทค่ะพี่ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทสำหรับเหรียญเล็กๆปกตินะคะพี่ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เก้าร้อย บาทค่ะ ต่อไปนะคะพี่มาชมปลักขิกค่ะ ปลักขิกคู่เนื้องาแบบนี้นะคะพี่ รับองค์เดียวก็ได้ค่ะ รับชิ้นเดียวก็ได้นะคะ แต่แม่ค้ามีมาเป็นคู่แบบนี้เลย เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เป็นเนื้องาค่ะพี่ เนื้องานะ ถ้าแม่ค้าขายเป็นงาก็คืองานะพี่ กระดูกกรามช้างแม่ค้าจะบอกค่ะ ทางร้านไม่มีการโกหกนะคะพี่ ขายตามอย่างนี้เลยค่ะ นี่เป็นเนื้องานะคะพี่ ชิ้นละ เก้าร้อย บาทค่ะ มีสองชิ้นนะ ถ้าพี่ท่านใดชอบทั้งสองชิ้นเลย แม่ค้าลดให้เป็นพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ จะส่งไปทางบวก ห้าสิบ บาทนะคะพี่ ค่ะ ต่อไปมาดูวัวกระทิงนะพี่ หลวงพ่อน้อย นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ เก้าร้อย บาทค่ะพี่ แม่ค้าจะแพ็คอย่างดี ใส่กล่องอย่างดีกล่องก่อนลงกล่องไปรษณีย์นะคะ เก้าร้อย บาท ค่าจัดส่งไปทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท สินค้าจะมีกล่องไปทั้งนั้นนะคะพี่ค่ะ สินค้าจะมีกล่องไปค่ะ ค่ะ สำหรับเบอร์โทรแม่ค้าค่ะ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้า ฝากพี่ๆนะคะ กดกระดิ่ง กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะพี่ค่ะ ค่ะ ต่อไปมาชมหลวงปู่ทวดนะคะ เลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ชัดไหม นี่ค่ะพี่ ดูนะ หลวงปู่ทวดค่ะ เดี๋ยวขอแม่ค้าขยับกล้องนิดนึงค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ นี่ เลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ สำหรับหลวงปู่ทวดนะคะพี่ เจ็ดร้อย บาทค่ะ อี พี นี้ อี พี ที่สิบสี่ แล้วนะคะพี่ พี่จำ อี พี ให้ได้ก่อนนะคะ เวลาดูนะคะ พี่จำ อี พี ไว้หน่อยเนาะ ค่ะ เจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท มาดูเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะพี่ นี่ เหรียญนี้สวยนะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย พี่ดูนะ เดี๋ยวขอแม่ค้าขยับไฟนิดนึง ค่ะ นี่ค่ะ เจ็ดร้อย บาทค่ะพี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะพี่ เจ็ดร้อย บาท ค่าจัดส่งไปทาง ห้าสิบ บาท สำหรับเหรียญนี้นะ นี่ค่ะ เจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะพี่มาดูพระบูหนังอยุธยาค่ะพี่ นี่ค่ะ ใส่ซองมาแบบนี้เลย เป็นลงทองในกู่นะคะพี่ พระมีมาแค่นี้ค่ะ พี่ไม่เต็มองค์นะ แม่ค้าลดให้พิเศษเลยค่ะพี่ เจ็ดร้อย บาท พี่ท่านไหนชอบนะคะพี่ ทักมาปิดกับแม่ค้าได้ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ซีลถุงมาแบบนี้เลยค่ะพี่ แม่ค้าไม่ได้แกะออกนะคะ ให้พี่ดูแบบนี้เลย พี่ชมพี่ชอบพี่ทักแม่ค้านะคะ ค่ะ ต่อไปมาเป็นบูหนังเช่นกันค่ะ เนื้อชินเงินค่ะพี่ นี่ เจ็ดร้อย บาทเช่นกันค่ะพี่ เนื้อชินเงินนะคะพี่ พระบูหนังนะ สายพระกุใครชอบทักได้เลยค่ะ เนื้อชินเงิน นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะพี่ เจ็ดร้อย บาทนะคะพี่ ก็จะส่งไปทาง ห้าสิบ บาท ต่อไปมาดูพระกล่องนะคะพี่ พระกล่องมีมากล่องเดียว เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ แบบนี้ นี่ค่ะ กล่องแบบนี้นะคะพี่ ลูกค้าท่านใดชอบทักแม่ค้าได้เลยค่ะ กล่องแบบนี้ ตรงด้านข้างบนของกล่องจะเขียนแบบนี้นะคะพี่ค่ะ อย่างนี้เลย เดี๋ยวมาชมที่องค์พระกันนะคะพี่ องค์พระจะเป็นเนื้อสามกษัตริย์ค่ะพี่ นี่ พี่ท่านใดชอบทักแม่ค้าได้นะคะ เบอร์โทรแม่ค้าค่ะ ศูนย์หกสอง ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่ ค่ะ กลัวพี่ลืมเนาะ แม่ค้าจะบอกบ่อยๆเลยค่ะ ทักมาได้นะคะ อย่างนี้นะคะพี่ ด้านหลัง ด้านข้าง เดี๋ยวชมใต้ฐานองค์พระค่ะ เปิดที่ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ เจ็ดร้อย บาท นะคะ พร้อมกล่องเลยค่ะ ค่ะ พี่ท่านใดชอบนะคะ ทักหาแม่ค้าได้ค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะพี่มาชมเหรียญ เขาเรียกเหรียญอะไรนะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าดูก่อนนึงนะคะ เหรียญองคุลิมานค่ะ นี่ เหรียญองคุลิมานนะคะ พี่เป็นเหรียญเก่าเหรียญเก็บค่ะ ได้มาแบบนี้นะคะ ยังซีลมาแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะ เหรียญองคุลิมาน ข้างหลังจะเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ พี่ท่านใดชอบทักแม่ค้านะคะ ค่ะ มาแบบนี้นะคะ แม่ค้าไม่ได้แกะเลยค่ะพี่ ชมดูเนาะ ชมให้ชอบแล้วทักแม่ค้ามา เจ็ดร้อย บาทเช่นกันค่ะ ค่ะ ต่อไป เป็นหลวงพ่อทบค่ะพี่ หลวงพ่อทบวัดชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะพี่นี่ค่ะ หัวไม่ขีดค่ะ รุ่นนี้จะเป็นหัวไม่ขีดนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ เจ็ดร้อย บาทเช่นกันค่ะ องค์จะเล็กมากเลยค่ะพี่ นี่นะ เจ็ดร้อย บาท แม่ค้าจัดส่งอย่างดีเลยนะคะพี่ พี่ชมดูนะ นี่ ชัดไหม โอเคค่ะ นี่ค่ะ ชัดไหมคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ พี่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ค่าจัดส่งนะคะ ห้าสิบ บาทค่ะ นี่ค่ะพี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เจ็ดร้อย บาทนะคะพี่ มาดูปิดตาค่ะพี่ ปิดตาหลวงปู่หมุน นี่ค่ะ ค่ะ พระปิดตาหลวงปู่หมุนนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ เลี่ยมมานะคะ ใส่ห่วงขึ้นคอได้เลยค่ะ เจ็ดร้อย บาทเช่นกันค่ะพี่ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท นะคะพี่ ต่อไปมาดูรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ นี่ค่ะ ออกวัดห้วยเขนนะคะ ชัดไหมคะพี่ นี่ เก้าร้อย บาทค่ะ สำหรับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะคะพี่ ด้านหลังองค์พระจะเป็นแบบนี้ ค่ะ โทษนะคะ แม่ค้าขอขยับนิดนึง นี่ค่ะ ด้านหลังองค์พระนะ ค่ะ ด้านใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อเงินห้วยเขนนะคะพี่ เก้าร้อย บาทค่ะ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะพี่ ไปนะคะมาดู ค่ะพี่ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมรุ่นแรกนะคะพี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก้นจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก้นใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้า ด้านข้าง หลวงพ่อวัดบ้านแหลมรุ่นแรกนะคะพี่ เก้าร้อย บาทเช่นกันค่ะพี่ พี่ท่านใดชอบนะคะ พี่ทักหาแม่ค้าได้เลย ชมชอบทักค่ะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่ ราคาแพงไปต่อรองกันได้นิดหน่อยนะคะพี่ ต่อไปมาดู นี่ค่ะ หลวงปู่ศุข หล่อโบราณหลวงปู่ศุขนะคะพี่ นี่ ชัดไหมค่ะ หล่อโบราณหลวงปู่ศุข ค่ะ นี่เป็นด้านหน้านะคะ นะคะ จะให้เห็นใกล้ๆเลย ด้านข้างค่ะ ด้านหลังองค์พระค่ะ ค่ะ สำหรับพี่ท่านใดนะคะ แอดไลน์เป็นแอดไลน์ไว้เลยนะคะพี่ค่ะ ไว้ขอรูปภาพเพิ่มเติมเนาะ เจ็ดร้อย บาทค่ะ สำหรับหล่อโบราณหลวงปู่ศุขนะคะ เจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ ต่อไปมาดูหลวงพ่อเดิมกุวัดพนมรอบค่ะพี่นี่ สวยๆแบบนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ กุวัดพนมรอบนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างองค์พระค่ะ ด้านหลัง นี่ค่ะ พี่เห็นไหม ด้านหลังประมาณนี้เลย นี่จะเป็นด้านข้างอีกครั้งหนึ่ง กุวัดพนมรอบนะคะพี่ กุวัดพนมรอบค่ะ นี่ค่ะ ได้ใต้ฐานองค์พระ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่ นี่ ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่ ค่าจัดส่งไปทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ต่อไปมาดูปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่หาดูเลยค่ะ นี่ด้านหน้าของพระนะ ด้านข้างค่ะ เป็นเนื้อนวะนะคะพี่ มีจานของหลวงปู่โต๊ะมาแบบนี้เลย เก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ค่าจัดส่งไปทาง ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปมาดูจอบค่ะพี่ จอบหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนค่ะ นี่ ไม่ค่อยเห็นนะคะ พี่นานๆจะได้มาทีนึงค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์สุดท้ายของ อี พี ที่สิบสี่นะคะ แม่ค้าเปิดราคาที่ เจ็ดร้อย บาทค่ะ สำหรับจอบวัดห้วยเขนนะคะ พี่ค่ะ ดูด้านข้างนะคะ ค่ะ ด้านหลังองค์พระแบบนี้เลย ค่ะ ค่าจัดส่งนะคะ ห้าสิบ บาท ระบบโอนเงินนะคะ พี่เราจัดส่งให้ฟรีเลยค่ะ พี่ค่ะ โอนเงินเราจัดส่งฟรีนะคะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า คือเบอร์โทรแม่ค้านะคะพี่ แอดไลน์เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า สำหรับ อี พี นี้นะคะ แม่ค้าก็กราบขอบพระคุณนะคะพี่ขา ค่ะ สวัสดีค่ะ